อานี่บาเก็ตของเจ้า
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ ค่าขายได้ไม่ค่อยดีเลยตั้งแต่เปิดร้านมา ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ไม่เป็นไร ออกมาช้อปปิ้งตอนวันหยุดนี่มันก็ผ่อนคลายดีฮะ เออขนมปังนี่แข็งอย่างกับหิน ฮะ เดี๋ยวก่อนนะซอยนั้นถ้าข้าจะไม่ผิดแล้วก็
เฮ้
เน่คุณผู้หญิง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ยฮะนี่มันถิ่นของพวกข้านะเฮ้ย
อยากจะสนุกกับพวกข้าไหม อะ
อย่ามาแตะต้องตัวข้านะ ข้ามาที่นี่เพื่อล่าพวกเจ้า พวกจอมโจรเงามายา
เนนักล่าค่าหัว
ฆ่านางซะ
จัดไปครับบอส
แล้วแกจะต้องเสียใจที่มายุ่งกับพวกข้า ฮะ
เธอเธอหายไปไหนแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะเธอเอาพวกเราสี่คนลงในการโจมตีเพียงครั้งเดียวงั้นเหรอ เดี๋ยวนะหรือว่าเธออาจจะเป็น นักผจญภัยแรงเอสเลเว่นทมิน
อย่าไปกลัวโหนางมาคนเดียวโจมตีเลย
ฮะ
ถ้าเกิดจะสู้กับพวกโจรก็ต้องสู้อย่างวิถีโจรสิวะ ตายซะ
เจ้าเป็นใคร
ไม่มีเวลามาคุยแล้วเจ้ายังสู้ไหวไหม เออ
แน่นอน
ดีแล้ว ฮะ
เออพวกเราไม่มีทางชนะแน่ พวกเราลาออกในใบสมัครงานไม่เห็นบอกว่าจะมีอะไรอย่างนี้เลย
เนอะนี่ปล่อยพวกนั้นไปจะดีเหรอ
ลืมเจ้าพวกนั้นไปเถอะข้ามาที่นี่เพื่อเหตุผลเดียวเท่านั้น กริมแฟง หัวหน้ากลุ่มจอมโจรเงามายาเป็นโจรที่โหดเหี้ยมที่สุดเขาทั้งฆ่าปล้นและข่มขู่ผู้คนบริสุทธิ์
ไอ้พวกปอดแหกพวกนั้นไร้ประโยชน์เป็นบ้า <laughs> จะยังไงก็เถอะนะ พวกแกนี่มันโง่เลยอะไรกันนะที่คิดว่าจะปราบข้าได้ลงอ่ะข้าคือกิมแฝงนะเว้ยข้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถปราบนักล่าค่าหัวสิบคนในทีเดียวได้โดยไม่มีรอยขีดข่วนเลยสักแอะไม่มีใครสามารถโค่นข้าได้หรอก พูดมากเกินไปเราเองอะ ขอบคุณนะที่ช่วยจับกิมแฟงแล้วก็กวนของพวกเขาในที่สุดผู้คนก็จะได้หลับสบายกันเสียที หวังว่าจะเน่าตายกันให้หมดนะไอ้พวกโจรและยำ
เซลีน
ฮะ
นั่นชื่อของข้าแล้วเจ้าล่ะมีชื่อว่าอะไร
เล็กหน้า
ยินดีที่ได้รู้จักกับเจ้านะเรกนา แล้วก็ขอบคุณมากๆนะที่ช่วยข้าเอาไว้ถ้าเจ้าไม่เข้ามาช่วยข้าข้าคงจะตกที่นั่งลำบากแน่ๆ
ไม่เป็นไร
แล้วก็นะอาวุธของเจ้าน่ะขนมปังบาเก็ต มันช่างมีประสิทธิภาพจนน่าเหลือเชื่อซะจริงๆเจ้าไปเอามาจากไหนเหรอ
เออจริงๆแล้วมันคืออาหารของข้าเองแหละ
อ่า
ข้าได้ยินมาว่าขนมปังบาเก็ตของเจ้าน่ะเป็นอาวุธในตำนานที่สามารถโค่นกิมแฟงได้เลยนะ
เอ๊ะ
เอามาให้สักสองชิ้นจะได้ไหมและข้าก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าขนมปังบาเก็ตของเจ้าน่ะสามารถปราบมังกรโบราณได้โดยเพียงการตีครั้งเดียว
เอ๊ะ
ฆ่ามัน <laughs> และข้าก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าขนมปังปะเออขนมปังข้าคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดที่สามารถ <laughs> ข้าคือ ข้า <laughs> เช็ด